นะครับ ในวันรับปริญญานะครับของนิสิต นะครับของมหาวิทยาลัยราชธานีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
บรรยากาศ นะครับในวันรับ
อ๋อ ท่านจะไอ มารถก๊อฟใช่ไหมครับ
นั่นนะครับ อาจารย์เดิน
อ๋อ
นำหน้านิสิตนักศึกษานะครับบัณฑิต นะครับที่จบ
อ๋อ
การศึกษารับปริญญาในวันนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ขอแสดงความยินดีกับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกสะพานนางฟ้าใช่ไหม
บัณฑิตใหม่ทุกๆท่านนะครับ
<laughs> อะไรเออ เออผมจะได้รู้ไหมสะพานนางฟ้าเนาะ
มหาวิทยาลัยราชธานีนะครับ
เออ
อุบลราชธานีนะครับ
ไม่ไม่คนขับรถคนขับรถท่านน่ะยังไม่ลงมาเลย อืม อ๋อ
วันแห่งความ
ใช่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 
ยินดีนะครับ วันแห่งความภาคภูมิใจ
เออเออเพราะว่ามันจะเออ
นะครับสำหรับบัณฑิตใหม่ทุกท่านครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่และครอบครัวของบัณฑิตทุกๆท่านด้วยนะครับ
เออเออ อ่าบอกบอกให้หน่อยนะครับ <laughs> ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับภาพความสวยงามภาพความประทับใจนะครับ และก็ ภาพแห่งความภูมิภาคใจนะครับ